ดอกกระเจียวบานอีกบ่นานก็คงสิเฉา ก็รอจะอยู่คือเก่าจะเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนาง มาค่ะ ได้เวลาให้อาหารตัวเอง โอ้ยเริ่มแสบท้องแสบไส้ละ กิน apple cider gummy นะ2 gummy ก่อนอาหาร หรือช่วงท้องว่างนะคะ ก็เลย นี่เผื่อจะได้กินนี่กี่โมงกี่ยามแล้ว11 โมงกว่า มาค่ะ อ่ะ ก็ดื่มกาแฟชื่นใจกันนะ วันนี้ดื่มเป็น ลาเต้ กาแฟไม่มีโฟมนมนะคะ เมนู today พิเศษนะคะวันนี้ซุปมะเขือเปราะ ทำเองหอมๆเพิ่งเสร็จนะคะ ผักแกล้มก็มีกระถิน ริมรั้วกระถินก็ใกล้จะแก่แล้วโอ้ไม่มีเวลาไปแกะเม็ดใส่ถุงไว้ เก็บไว้กิน เดี๋ยวแก่แล้วก็จะไม่อร่อย ผักชีลาวกับ สะระแหน่นะคะซื้อมาจากตลาดวันก่อนหมวดโปรตีนนะคะ อันนี้เป็นผัดตับหมูนะคะ ซื้อข้าวเหนียวแม่บ้านมาฝาก เยอะมากแต่ว่าเหนียวเหนียวนะวันนี้ <laughs> แกบอกแกอุ่นข้าวที่เหลืออยู่นะ ก็เลยจะเหนียวหน่อย ก็เลยกินได้เหมือนเดิม มันจะเหนียวหน่อย พระคุณพระแม่โพธิ์ศพนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ติหรอกข้าวเหนียวไม่เหนียวก็กินอิ่มเหมือนกัน ไปซื้อก็นี่เป็นกิโลนะ40 บาทนะนี่ ซื้อข้างนอกบะมี่เอาฮอทดอกไปวางไว้นั่น5 อันบนโต๊ะนั่น แกไปฟาดใช่ไหมฟาดเรียบใช่ไหม น่ะ ถ้ามันทำผิดมันจะหลบตามจะไม่ยอมสบตาไว้จะไปให้ข้างหลังนะ5 ชิ้น มันฟาดไป4 กลิ้งเข้าไปในซอกหลืบนะหล่อนหยิบไม่ถึงอ่ะ ก็เลยเหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง เจ้านี่ทั้งให้กินทั้งขโมยกินทั้งอะไรนะตะพื้ตะพืออ่ะช้อนอยู่ไหนล่ะใส่งาคั่วเลยนะคะนี่งาคั่วสองสี หอมๆอ่ะมากินด้วยกันค่ะ เห็นเมียฝรั่งเมืองนอกเขาทำกินเนี่ย ก็อาหารอีสานนะ <laughs> ก็จะ คิดถึงอาหารไทยอยู่เมืองนอก ก็เลยเอามาทำกินเนี่ย2 รอบแล้ว อร่อยดีติดใจ ซุปมะเขือเปราะ มะเขือเปราะก็ซื้อลดราคาจากห้าง ได้แต้มสะสม ซื้อของห้างใหญ่เนาะ ไปซื้อทีหนึ่ง อาหาร กระสอบละ10 กิโลนะทีละ2 กระสอบ เดือนหนึ่งก็7 ถึง 8 กระสอบเนาะ ไข่หมูเนื้อ ผักหญ้าอีกต่างๆ นานาข้าวสารไม่ได้ซื้อห้างนะ แพง <laughs> ไปซื้อร้านโชห่วย ปีปีหนึ่งนะไม่ได้น้อยนะคะ เราซื้อของเขานะคุณพ่อบ้านซื้ออีกเครื่องดื่มเป็นลังๆ เวลาเข้ามาเปิดโดยเฉพาะบาร์วันอาทิตย์น่ะแต่ปกติก็ซื้ออยู่แล้วเขาน้องมีพี่มีสกอร์สะสมเท่าไหร่ มันจะสิ้นปีแล้วเนาะเราก็กลัวเขาจะตัดทิ้งนะแล้วไปนับยอดใหม่นะปีหน้าเราก็เลยรีบใช้มันแลกเป็นส่วนลดได้ มี8แต้มว่างั้น8แต้มนี่ลดได้8บาทใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งจำได้20บาทซื้อมาทั้งปีอ่ะได้ส่วนลดไม่ถึง50บาทคุณผู้ชมโอ้โหมีหน้าเขารวยอ่ะต้องซื้อเขาไม่รู้กี่หมื่นปีหนึ่งอ่ะไปซื้ออ๋อธุรกิจเนาะก็ยังดีที่เขาให้ส่วนลด ห้างเล็กอ่ะ คุ้มกว่านะ สินค้าก็มีส่วนลดแล้วก็มีแต้มสะสมเนาะแล้วก็ห้างดอกบัวสีเขียวส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำแต่เราก็ซื้อเขาเราจะซื้อเขา20 30มันก็เกรงใจ คนไทยเป็นคนขี้เกรงใจเขาส่งฟรีนะเราก็ซื้อแบบขั้นต่ำเลยก็เกือบ100นะส่วนมากจะ100อัพ ก็ดูโปรอันไหนที่มีส่วนลดซื้อทีละเยอะๆสะระแหน่แล้วอร่อยหอมเมื่อวานดูคลิป ช่องแดงนะสาวญี่ปุ่นคนหนึ่งอายุ34ปีเขาก็เริ่มมาตั้งแต่เขาจบมัธยมนะอายุ18นะต้องเรียกว่าอายุน้อยรวยเร็ว ก็ไม่ขนาดอายุน้อยร้อยล้านเขายังไม่ถึงหรอกร้อยล้านแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะเพราะว่าเขามีการบริหารจัดการในการใช้เงินแล้วก็ประหยัดแบบประหยัดยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชม <laughs> ประหยัดจนน่าทึ่งมื้อเช้า ขนมปังทากับไอเนย เป็นขนมปังโฮลวีตหรือเปล่านะถ้าโฮลวีตนี่ก็โอเคเลยนะก็จะได้วิตามินได้ไฟเบอร์อะไรเนาะเนยก็จะได้พวกแคลเซียมเขากินแค่นั้นมื้อเที่ยง ไปซื้อปลาลดราคาจากห้างนะช่วงที่ใกล้หมดอายุนะของสดพวกนี้เขาก็จะลดราคาเอามาย่างซีอิ๊วกินกับข้าวถ้วยน้อยๆมื้อเย็นอูด้งเส้นหมี่ของญี่ปุ่นเส้นใหญ่ๆเนาะอูด้งไม่รู้ใส่ไข่หรือเปล่านะเป็นน้ำใสๆกินอูด้งกินแบบนี้นะเกือบทุกวันนะสลับสับเปลี่ยนบ้าง แต่จะเน้นที่เป็นของลดราคาจากห้างนะแล้วก็เน้นความประหยัดวันวันหนึ่งก็เขากินไม่เงินไทยก็ไม่เกินไม่ถึง40บาท ประมาณ35-36บาท ต่อหนึ่งวันนะคะ ไม่ใช่หนึ่งมื้อนะ ตอนคบแฟนนั้นก็อาจจะแฟนก็จะรู้สไตล์นะหล่อนประหยัด เวลาจะไปชวนกินข้าวข้างนอกเนี้ยก็ผู้ชายก็จะเป็นคนออกนะ ส่วนเกินนิดๆหน่อยๆหล่อนก็จะออกเพิ่มนั้นหลังจากเลิกแฟนนั้นก็ ไม่ต้องมาแชร์ไม่ต้อง ไปอยู่กับแฟนมันก็ต้องแชร์กันเนาะหารซื้อนั่นซื้อนี่ใช้น้ำใช้ไฟก็ต้องหารกันคนเดียว หล่อนก็ประหยัดได้เต็มที่สรุปแล้วก็คือตอนนี้ซื้อห้อง3ตึก แล้วก็มีคาเฟ่แมวเป็นของตัวเองนะคะคาเฟ่แมวนี่ก็เป็นความฝันของเขาเขารักแมวนะเขาเก็บแมว จรมาเลี้ยงอะไรเงี้ยนะแมวตัวหนึ่งที่เขาเลี้ยงไว้มันจากไปแล้วเขาจาก
จนได้ออกเรียลิตี้โชว์นะคะ
<laughs> จดทุกเย็นที่ซื้อของอ่ะรายรับรายจ่ายเขาทำตั้งแต่อายุ18นะ ประหยัดมากหน้าตาดีนะ แต่ว่าจะเป็นคนแบบผอมๆเพรียวๆเนี่ยเพราะว่าเขาจำกัดการกินเนาะด้วยความประหยัดเขาแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดขาดอาหารนะคะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าเราเห็นคุณค่าของการประหยัดคุณค่าของการออมการใช้เงินนี่นะไม่สุรุ่ยสุร่ายนะ นี่ทำให้เรามี เงินเก็บแล้วก็ คือถ้าทำตั้งแต่อายุน้อยๆมันก็จะสำเร็จเร็วคุณผู้ชม มีตึกให้เช่า3ตึกไม่ธรรมดานะชั้นล่างเขาอยู่เองตึกหนึ่งไอ้ที่แพงที่สุดแต่นั้นก็คือหลายล้านอยู่คิดเป็นเงินไทยนะ 4-5 ล้านนี่แหละ แต่เขาก็มีงานประจำด้วยนะไม่ใช่ว่าเก็บแค่ประหยัดแค่นี้เขารายได้เขาจะมาจากไหนเนี่ยออกไหม งานประจำแล้วก็เก็บเงิน แต่ล่าสุดนี่ลาออกจากงานประจำแล้วแล้วก็มาทำคาเฟ่แมวคาเฟ่แมวนี่ก็เติมความฝันให้ตัวเองเพราะว่า ลำพัง ค่าเช่าต่างๆที่เขาอยู่ได้อะเดือนหนึ่งก็ตกเงินไทยก็ 5-6 หมื่นละก็อยู่ได้อย่างสบายนะ เขาก็มาลงทุนรีโนเวทห้องข้างล่างเขาอ่ะเป็นคาเฟ่แมวเติมเต็มความฝันแต่เขาก็ไม่ซีเรียสไงเพราะว่ารายรับประจำเขาน่ะจากการเก็บค่าเช่านี่ตึก3ที่นี่คุณก็คิดดูเขากินอย่างเงี้ยกินเกือบทุกวันนะเปลี่ยนสลับไปบ้างแล้วแต่วัตถุดิบต้องเน้นว่าลดราคาแต่ลดราคาการเรียลิตี้นะเอาไปออกโชว์นะประหยัดจนน่าทึ่งบางคนจนดูที่เขาร่วมรายการเขาก็แบบน้ำตาไหลน้ำตาซึมด้วยความ
เน่าเสีย ประหยัด แบบ
สงสารเขาเนี่ยนะจริงๆอ่ะ จริงๆเขามีเป้าหมายความประหยัดกับมัธยัสถ์อดออมนี่มันกับตนีทีเหนียวมันคนละอย่างกันนะ ประหยัดมันก็คือใช้เท่าที่จำเป็นนะไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่ว่าถ้า ตนีทีเหนียวนี่ก็คืออันที่จำเป็นก็ไม่อยากจะใช้นะ <laughs> ไม่เผื่อไม่แผ่ใคร เก็บอย่างเดียวจะรวยยากดีมีจนแค่ไหนถ้าเราก็ต้องอยู่ด้วยความสุขตามอัตภาพนึกออกไหมไม่ใช่ว่าจะประหยัดกระมิดกระมีเก็บเงินไว้จนล่วงเข้าวัยชราแล้วก็ไม่รู้จักซื้อหาความสุขใส่ตัวซะบ้างนะคือแบบ ความสุขมันก็ไม่ใช่ต้องแพงเสมอไปทำอะไรทำที่อะไรที่เรารักเราชอบแล้วมันก็คือไม่ต้องใช้เงินเยอะมันก็ถือว่าเป็นความสุขได้ขึ้นอยู่กับ mindset นะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจต่อไปนี้ก็จะประหยัดนะ <laughs> แม้จะไม่ได้เสียเสี้ยวของสาวญี่ปุ่นคนนี้แต่ว่าเราก็จะมีเงินเก็บคือแบบว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างชีวิตแต่เงินเป็นปัจจัยที่5ที่จำเป็นนะคุณผู้ชมจำเป็นมาก
ก็ทำได้
ถ้าไม่มีเงินนี่ก็ อยู่ยาก ต้องทำเองทุกอย่างนะเราไม่ซื้อเขาเราต้องทำเองทุกอย่างปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอาหารนี่ต้องผลิตเอง เสื้อผ้าก็ต้อง ใส่ของเก่าไม่ซื้อใหม่นะไม่งั้นก็ต้องทอตัดเย็บเองอะไรเนี่ยนะ เอาปูนนี้50บวกแล้วนะก็ถือไม่ถือว่าช้าเกินไปหรอกนะคิดได้ทำได้เร็วเท่าไหร่ก็ ถือว่าประหยัดได้เร็วเท่านั้นนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณที่ติดตาม